ไม่เป็นไปตามคาดนะครับผมแมนยูก็สามารถชนะเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าแฟนผีทั่วโลกตอนนี้คงจะ happy นะฮะแต่ว่าผมขอพูดถึงการมาคุมทีมของรูเบนอโมริมก่อนนะฮะซึ่งสามนัดที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมีการเคลือบแคลงสงสัยเพราะว่าเป็นการชนะที่แบบว่าไม่ได้ขาดลอยอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าสำหรับผมนะผมเห็นฟอร์มการเล่นของแมนยูตั้งแต่นัดแรกที่อโมริมคุมแล้วนะว่า มันมีอะไรบางอย่างที่มันพิเศษมากๆเลยนะครับผมแล้วมันก็เนี่ย ผมเห็นวิวัฒนาการนะว่ามันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผมอ่าใครที่ดูดีๆก็จะเห็นนะครับว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะการที่เขาเปลี่ยนตัวเอาทุกตัวลงมาทั้งหมดเนี่ยเห็นไหมว่า มันสร้างความมหัศจรรย์ให้ทีมของเราได้นะครับผมก็นัดหน้านะเจอเกมหนักนะครับผมเจออาร์เซนอลนะฮะก็หวังว่าจะทุกคนจะขุดฟอร์มเก่งขึ้นมานะฮะไปเยือนปืนนะฮะและทำให้ปืนแตก